สวัสดีค่ะ สีแพรจากอีแตนเพชรสมบูรณ์ค่ะ วันนี้นะคะ สีแพรและอีแตนเพชรสมบูรณ์ค่ะ ก็มีอีแตนอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นอีแตนสี่ล้อรุ่นใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจนะคะ เป็นรถที่จะเตรียมส่งมอบลูกค้าในวันพรุ่งนี้ค่ะฤกษ์งามยามดีสำหรับลูกค้านะคะ นั่นก็คือวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวสีแพรพามาชมในส่วนของรายละเอียดและความน่าสนใจของอีแตนคันนี้กันค่ะ เป็นคัสซีเหล็กรางน้ำใหม่ขนาด ห้า นิ้ว ชุดเกียร์นะคะ ก็ประกอบไปด้วยเกียร์ Toyota บี ยู ค่ะ ซึ่งเป็นเกียร์ที่มีความแข็งแรงนะคะ ไม่มีปัญหาจุกจิกในเรื่องของเปลืองเกียร์ค่ะ สโลเป็นสโล Toyota ห้า แอล ชุดเพลาท้ายนะคะ และชุดแหนบค่ะ เป็นแหนบใหม่แบบหนาชั้นละ เจ็ด เซนนะคะ เสริมหนักพิเศษ เสริมโช้คให้ด้วย สำหรับชุดเพลาท้ายนะคะ คันนี้เป็นสี่ล้อรุ่นใหญ่แต่ใช้เพลาท้ายเป็นเพลาท้ายหกล้อนะคะ เป็น Isuzu หนึ่งร้อยสิบ แบบแปดน็อตเพลาข้าง เป็นกระทะแบบกึ่งนะคะ สำหรับยางค่ะ ยางคู่หลังจะเป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหก ยางคู่หน้าจะเป็นยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหก พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ค่ะ ชุดเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Kubota แซด ที หนึ่งห้าห้า ดี ไอ ตัวที่มีไดสตาร์ทติดที่ตัวเครื่อง สำหรับ อีแตนสี่ล้อรุ่นใหญ่นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสน บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นงานกระบะอลูมิเนียมจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ในราคานี้ค่ะ พร้อมในส่วนของการรับประกันหลังการขาย หนึ่ง ปี สำหรับเครื่องยนต์จะรับประกันโดยบริษัทผู้ผลิตนะคะ สาม ปีค่ะ ราคานี้รวมในส่วนของการจัดทำทะเบียนและพรบ และจะส่งให้ฟรี ชุดพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ วงใหญ่ แบบปรับระดับได้ สี่ ระดับนะคะ ในห้องโดยสารก็ขวางค่ะนั่งสบายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคันเกียร์และคันสโลว์นะคะ เบรกมือค่ะ ไฟแจ้งสัญญาณเตือนต่างๆ มาพร้อมชุดตกแต่งรวมอยู่ในราคาของตัวรถนะคะ บันไดข้างค่ะ คันนี้ก็เป็นงานกระบะอลูมิเนียม ชุดระบบเบรกนะคะคันนี้ก็ลูกค้าเลือกใช้เป็นระบบ เบรกลมซาลาเปาค่ะหม้อลมสองลูกนะคะ สัดส่วนของตัวรถนะคะคันนี้เป็นกระบะอลูมิเนียมค่ะซึ่งประกอบไปด้วยความกว้าง หนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะคะความยาวรวมถึงที่นั่งสามเมตรสี่สิบเซน ความสูงลูกค้าขอมาที่หนึ่งเมตรสี่สิบนะคะ ชุดสัญญาณไฟค่ะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ชุดยางกันกระแทกท้าย ชุดขอลากหน้าและหลังนะคะ ชุดยางกันกระแทกด้านข้างค่ะ ด้วยสัดส่วนของกระบะและขนาดของตัวรถนะคะรุ่นนี้ก็เหมาะกับการรองรับได้ไม่เกินแปดตันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ การพิจารณาของผู้ใช้รถด้วยนะคะสภาพพื้นที่ ความเหมาะสมในการบรรทุกนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสเปคและรายละเอียดอีแตนสี่ล้อรุ่นใหญ่คันนี้นะคะในช่วงนี้ค่ะก็ยังเป็นในช่วงของปลายฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะหลายๆคนนะคะก็ยังคงต้องใช้รถกันอยู่นะคะยังไงก็ฝากติดตามผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราไปเรื่อยๆนะคะหากว่าท่านใดที่กำลังมองหารถอีแตนไว้ใช้งานกันนะคะติดตามรับชมผลงานของเราไปเรื่อยๆนะคะเผื่อถูกอกถูกใจรุ่นไหนนะคะก็สามารถมาใช้บริการให้เรารับใช้นะคะกับการเป็นลูกค้าของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเรานะคะสำหรับช่องทางการจำหน่ายค่ะเราก็จำหน่ายกันทั้งแบบเงินสดนะคะแบบผ่านระบบสินเชื่อธกสทุกสาขาค่ะและ ในส่วนของสินเชื่อสหกรณ์ด้วยนะคะอยากจะทราบรายละเอียดการขอใบเสนอราคาก็สามารถโทรมาสอบถามหรือพูดคุยกับศรีไพรได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ค่ะศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก หก แปด สี่นะคะศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สอง แปด หนึ่งและศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์สำหรับการให้บริการนะคะเราเปิดบริการอยู่ที่อำเภอพระทองคำค่ะจังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งก็อยู่ติดริมถนนเส้นสองศูนย์ห้านะคะเส้นทางจากเมืองโคราชไปจังหวัด เพชรบูรณ์ชัยภูมินะคะหรือว่าหรือว่าลูกค้าทุกท่านสามารถ search หาผ่าน Google Map ได้นะคะสำหรับแผนที่การเดินทางของเราค่ะ ค่ะฝากติดตามผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube กับช่องอีแตนเพชรสมบูรณ์ค่ะหรือติดตามได้ที่หน้าเพจนะคะ Facebook หรือติดตาม ได้ที่ไลน์ทางการด้วยนะคะวันนี้ศรีแพรและทีมอีแตนเพชรสมบูรณ์สามสิบเก้านะคะขอบคุณทุกท่านกับการเข้ามาติดตามรับชมหนึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะจากอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเรานะคะยังไงฝากติดตามผลงานแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราอีแตนเพชรสมบูรณ์สามสิบเก้าด้วยวันนี้ศรีแพรขอบคุณมากค่ะกับการเข้ามาติดตามรับชมหนึ่งคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ